จุงกระสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นภาษาโคราช
สวัสดีครับผมตอนนี้นะครับผมกำลังจะไปที่หาดพัทยาเหนือนะครับผม ตอนนี้มากับบอสโจแล้วก็เสี่ยนนท์นะครับผม ที่งานยังไม่ทันเต้ยลานะครับแต่ว่าต้อง move มาที่นี่ก่อนนะครับผม บอสโจอยากพักผ่อนอยากผ่อนคลายเนาะพี่น้องเนาะนะครับก็เลยว่าเดี๋ยวมานอนรองานพรุ่งนี้นะครับผมนะครับ
ใกล้งานพรุ่งนี้ด้วย
ใกล้งานพรุ่งนี้เนาะ
ใช่
ครับผมก็เลยแวะมาที่พัทยานะครับผมก็ออกมาตั้งแต่ประมาณตีหนึ่งครึ่งประมาณนี้เกือบเกือบตีสองนะครับผม ตอนนี้ก็ เป็นเวลา เกือบตีสามแล้วนะครับผม จะตีสามแล้วนะพี่น้องนะครับผมก็ได้ออกมานะครับบอสโจแล้วก็เสี่ยนนท์เนาะนะครับมาสามคันนะครับผม ก็ตอนนี้ผมให้เสี่ยเอ็มขับนะครับผม
สุดยอดครับ
เอ็มขับมาได้เป็นชั่วโมงแล้วนะครับผมตอนนี้ก็จะถึงแล้ว อีกประมาณ
แป๊บเดียว
หกนาทีนะครับหกนาทีก็จะถึง ชายหาดพัทยาเหนือเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมก็จะถ่ายบรรยากาศให้ชมนะครับบอสโจอยากพักผ่อนวะซาน เราก็จัดให้นะครับตอนแรกเราคิดไว้แล้วเนาะเราอยากมาทะเลนะครับอยาก
อ่า ใช่
อยากมาทะเลตั้งแต่วัน
ตั้งแต่วันที่เรามาแล้ว
ตั้งแต่วันที่เรามาแล้วนะครับว่าอุ้ยไกลทะเลไหมเนี่ยเดี๋ยว
อ่า ไปหานั่งเล่นทะเล
เออไปหานั่งเล่นทะเลคือบางทีอยากพักผ่อนนะครับอู้ร้านนี้อร่อย นะครับอยากพักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับอยากเอ่อ ผ่อนคลายฟังเสียงน้ำทะเลเนาะโอ้ เห็นบางคนว่าอยากมาทะเลก็ มาครับมามามาจวดจวดพี่น้อง นะครับอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับผม
นี่ถึงแล้วจะถึงแล้วนี่
ถึงแล้วจะถึงแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับผมตอนนี้
นี่เก้าร้อยเมตร
ผมมาตั้งแต่ on tour มานะครับกี่วันแล้วนะตั้งแต่วันที่สามสิบเนาะ
ใช่
วันนี้วันที่ วันที่สี่ตุลานะครับผมห้าวันแล้วพี่น้อง
สี่แล้ว <laughs> จำห้อง
ห้าวันแล้วนะครับผมที่ on tour กรุงเทพแล้วยังหาทางกลับบ้านไม่ได้เลย
หาบ่ได้
อ่ะตอนแรกกะว่าจะกลับวันนี้นะครับเต้ยลาเสร็จว่าจะกลับเลยนะครับแต่ว่าบอสโจบอกโอ้ยเดี๋ยว
ใช่ เอออย่าเพิ่งกา
อ่าจะเพิ่งกลับ แล้วก็
<laughs> เยี่ยม
ขอบคุณนะครับบอสโจเนาะที่แต่งตั้งให้เป็นแอดมินเนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอย่าง
อ่าใช่
เต็มตัวแต่เป็นแอดมินแบบว่าอ่าไม่ได้ลงบ่อยขนาดนั้นไม่ได้มีหน้าที่ตายตัว
อ่า ใช่ แต่ส่วนมากก็ช่วงนี้เราก็จะเป็นแบบ
ใช่ใช่ถ้า
ทำงานหลังบ้าน
ใช่ครับถ้ามาก็จะคือเป็นทำงานหลังบ้านนะครับผม
อ่า ใช่อย่างช่วงนี้เราก็จะทำหลังบ้านพวกกราฟิกพวกอะไรพวกนี้
ใช่กราฟิกช่วยบอสโจนะครับผม
อ่า ใช่ อย่างถ้ามาหน้างานเราก็มีกล้องมีกล้องใหญ่เนาะเราก็จะถ่ายพวก เป็นช็อตเป็นช็อตอ่าเอาไว้ลงเพจอะไรพวกนี้
อืม
ครับ
ใช่ครับก็ วันนี้ก็ได้ประชุมแอดมินไปเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็บอสโจโพสต์ใหญ่เลยเนาะ
ใช่
เราเราก็ดีใจมาก เราก็ดีใจนะครับผมเราก็เห็นเอฟ
ส่วนโพส เออ
ซี คอมเมนต์มาบอกโอ้มีแต่แสดงความยินดีนะครับมีแต่อยากให้พวกเราช่วยนะครับก็ต้องขอบคุณว่าหน้าที่นี้นะครับเราก็จะทำหน้าที่ให้เต็มที่นะครับผมหน้าที่ช่วยบอสโจนะครับอันนี้
ใช่ อืม
ช่วยบอสโจ
แอดมิน
จริงๆ
ก็ เอฟ ซี ก็มีแต่คนแบบโพสต์ว่าโอ้ยินดีต้อนรับแบบสุดยอดมาก ขอบคุณครับขอบคุณเอฟซีทุกคนครับผม
ใช่ใช่ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณ มากๆนะครับผมเสี่ยเอ็มเพชรบ้านแพง
ก็เดี๋ยว พวกเข้ากับสิเออ <laughs> พวกเข้ากับสิดึงความสามารถที่มีเนี่ย
ครับ
จะเอามาใช้เนี่ยในองค์กรสาวน้อยนี่แหละ
เต็มที่เนาะ
อย่างเต็มที่
ใช่ใช่ครับ
อืมอย่างแบบความหัวจริงความหัวมีหลายแต่ว่ามันบ่ค่อยได้ใส่พี่น้อง
ครับ ครับผม
มันก็ลืมเดี๋ยวเดี๋ยวไปขุดครับเดี๋ยวไปขุด
นี่เสี่ยเอ็มเอาจริงแล้วนะครับผม
อ่าเดี๋ยวเอฟเฟกต์ครับต่างๆอ่า
นู่นแล้วเสี่ยเอ็มมา
ต้อง
ตึงตึง
ดึงเอามาใช้แล้วแต่ตอนนี้ลืมเด้
เออ
ลืมไม่ค่อยได้ใส่เนาะบางอย่าง
<laughs> ครับ ใช่
หลายๆอย่างเลยอ่า
ครับ ก็เดี๋ยวจะ ทำอะไรหลายๆอย่างช่วยบอสโจนะครับตอนนี้ถึงพัทยาเรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังไม่ถึงชายหาดนะพี่น้องเนาะนะครับผม่โอ้ยเมืองเจริญเมืองที่
ใช เนี่ยสว่างไสวคึกครื้นมากดิ
ไม่มีวันหลับ ไม่มีวันหลับเมืองเป็นที่เมืองที่ไม่มีวันหลับนะครับนี่สังเกตดูไม่มีสายเสาไฟเด้
อืม
อ่าสายไฟลงดินเด้
เออเออว่ะ
เออเจริญแล้วนะครับผมจะเออเจริญแล้วเจริญแล้วตอนนี้ถึงแล้วนี่นี่ข้างหน้าเป็นเป็นหาดนะครับนี่
เจริญแล้ว นี่ถึงแล้ว
ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับผมนู่นนี่นี่รถเสี่ยนนท์นะครับรถบอสโจอยู่ข้างหน้า นนท์เนาะพี่น้อง นะครับรถบอสโจอยู่ไหน
นี่อยู่ข้างหลังเรา
อ๋อรถบอสโจอยู่ข้างหลังเรานะครับตอนนี้
ใช่
อ่าอันนี้เสี่ยนนท์อยู่ข้างหน้านะครับผมนี่ชายหาดพี่น้องโอ้ย
โอ้
อ้าวนู่นนู่นพัทยา
ถึงแล้วครับป้าคนก็หลายเลย
อ๋ออันนี้อยู่ตรงท่าเรือนี้ด้วยได้นี่ท่าเรือข้ามไปเกาะล้านไหม
แหลมบาลีไฮอ่ะ
เออแหลมบาลีไฮ ปาดเมืองที่ไม่มีวันหลับนะพี่น้องเนาะโอ
โอ้ย
้ สุดยอด
ขาวโพดเนาะ
เอ๊ะ
ถนนถนน
ถนนโอ้โหเสี่ยเอ็มทำไมเป็นแบบนี้
ขาวสะอาดไม่มีขยะเลย เลยจริงถนนดูถนน
โอ้ครับผม
ขาวสะอาดหาดทรายสวยขาว บรรยากาศดี
บรรยากาศดีมากนะครับผมฝรั่งเต็มอยู่
เออมะพร้าวลูกใหญ่ โอ้ประมาณนี้ดู
พี่น้อง ถึงแล้วนะครับผมโอ
ถึงแล้วครับเดี๋ยวเราจะได้หาหม่องจอดรถกันได้ปะเนี่ย
้ถึงแล้วถึงแล้ว ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวหาที่จอดรถ นะครับตอนนี้ถึงเซ็นทรัลพัทยานะครับเรียบร้อยเนาะพี่น้องตรงนี้จะเลินคนจะเยอะมากนะครับที่จอดรถตรงไหนแล้วบัดทีนี้
นั่นแล้ว โอ้บอกเกี่ยวว่าเราไปนอนกันเนาะ
แน่
เออว่ะ
สุดยอดนะครับ
เนี่ยดู เพียบเลยร้านคงร้านค้านี่
อ่า
เต็มสองข้างทางเลย
ร้านค้ายังยังเต็มอยู่ เยอะมากนะครับผมนี่ฮอตแล้วพี่น้องฮอตแล้ว
อื ม เออ
โอเคเดี๋ยวหาที่จอดนะครับผม
สงสัยต้องหาที่จอดแล้ว
ไกลแล้วไกลแล้วโอ้คนยังเยอะอยู่เลยนะ
คนเยอะมาก
ว้าบรรยากาศไหมพี่น้องว่าแมนโอ้ย
เนาะ
สุดยอด
โอ้นี่ที่จอดเรือ
ว้าดนี่จอดได้อยู่มั้งแต่ว่าแดงดิ
จอดได้ แดงก็
ก็จอดคือเขา
เลยไปแล้วเรา
เออ
จอดละแดงหมดเลยนี่
โอ้จอดตัวเออ
จอดที่เขาแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวตำรวจล็อก
ล็อกแล้วล็อกเราก็จ่าย
เออ
<laughs> เออนั่นแหละมันแดงกันหมดเลย
เฮ้ย ป๋า สวัสดีครับ
ครับ เที่ยวไหมครับ
พามาที่ไหนเนี่ยครับ
พัทยา
พัทยาเหนือ
กินอะไรไหม
โอ้ยก็มีอย่างแนวอยากกินอยู่ พวกปิ้งย่างอย่างนี้เนาะ เออ นี่ครับพี่นิกกี้ ยัง
กินหอยแครงวะ
อ่ากินหอยแครงบ่กินหอยบ่
ฮะ ตอนนี้เราอยู่พัทยานะครับ ก็เสียงหัวนะ
นี่วัดโจอยู่ในรถตอนนี้ บรรยากาศดี
เพราะประเทศหาดอันนี้ไม่ดีเนาะ
ครับดีมาก
จอดเลย หาดทรายขาวมาก
สัตว์ใจขาว
เนี่ยมันนี่ก็จะเป็นแหลมบาลีไฮเนาะแถวๆนี้เนาะ
วิว ใช่ครับ
ที่ข้ามไปเกาะล้าน
วิวสวยมาก สวยไหมครับ
สวย
เป็นไงสวยไหมเสี่ยเอ็ม
สวยครับเจ๋วเลย
อืมเจ๋วมาก
บรรยากาศดีเลยนะครับความยอมใจ
ฝรั่งเดินเยอะแยะมากมาย
มากับหมอลำก็บ่ค่อยได้มีโอกาสมาเด้
เนาะ
เมียน มากับหมอลำนี่มาบ่อย
แมนอยู่
อ่าถ้าเกิดอยู่บ้านไม่ค่อยได้มาเนาะ
เมียนครับ
ครับ
อาดอัน อันนี้เป็นเรืออหย่างเขาเนี่ย
ที่จอดเรือไม่ข้ามไปเกาะล้านไหมเกาะล้านอยู่แถวนี้ครับ
โอ้
เป็นเรือส่วนตัวบ่เนี่ย
แต่ผมจำไปได้ แมนครับ
เรือรับจ้างนี่เนาะ
เรือรับจ้างนี่ละ
เรือรับจ้าง
หาปลาหาปู บางทีแบบเป็นที่ท่าจอดไหมเขาเช่าจอดอย่างนี้ก็มี
อืม
พูดเหมือนเจ้าของท่าเรือได้ผมอะ
เอ้ย เจ้าของท่าเรือนี่แหละเสีย
ไม่ใช่มั่วเอา <laughs> โอ้สุดยอดพี่น้องบรรยากาศ
โอ้บรรยากาศยามค่ำคืนยังสว่างไสว
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
กินหอยแครงเนาะ
ครับ
ตัวใหญ่ลวก
เนาะอยากกินหอยไหม
แข็งด้วย
เออหอยแครง <laughs> เออ
<laughs>
โอเคครับพี่น้องก็ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวหาของกินก่อน
อ้าวลงรถมาแล้ว
นะครับผม บอสโจลงมาแล้ว เดี๋ยวหาของกินก่อน
ลากมาด้วยสายชาร์จด้วยลาก
โอ้ลากสายชาร์จเอาเพิ่งบอสโจลากสายชาร์จว่า
เออ
เอาคนรอรอลากดินไหมรอลากดิน
เออ รอหลักดินครับผม
ลากไปเรื่อยๆเลย
อ่า
ของเทพ
นี่ครับ
ไปกินไปแข้งเนาะ
ทะเลในรอบในรอบปี
เอาแม่อยู่ไหน
จังหวะอยู่ไหนมีหนึ่งวะเอาไปล้างทีไหม
เอาพานร้านข้าวต้มมาหันนี่
พามาแล้ว
จำได้ว่าที่ร้านที่เขาไปกิน ไปนั่งกินบ่อยไหมนั่นเลย
อ่าโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไลค์กดแชร์นะครับ เราลงคลิปให้ดูดึกๆนะ <laughs> สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ หาอะไรกินก่อน
อย่างน้อย